บทที่ 27 หิวแล้วหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ หลังจากช้อปปิ้งจนเหน็ดเหนื่อย สามสาวต่างวัยแต่แต่งตัวแบบคนวัยใกล้เคียงกัน ก็ชวนกันเข้าร้านอาหาร เอาสิ อาหารจีนไหมคะซิม ร้านโปรดซิมมีสาขาในห้างพอดี เอาสิเป้ยอยู่ตรงไหนเดินนำไปเลย คุณพรศรีเดินตามหลังลูกสาวและหลานที่พาไปร้านอาหารจีนร้านโปรด ขนมจีบกุ้งไหมคะหม่าม้า ก็ดีลูกไม่ได้กินนานแล้ว วันนี้แท็กกลับกี่โมงเหรอตวง ไฟดึกเลยเป้ย ทำไมถึงได้ไปทำโครงการบ้านที่อุดรล่ะ บิ๊กหุ้นส่วนของแท็กแม่เขาเป็นคนอุดรเลยไปทำโครงการใหม่ที่นั่น แท็กนี่ก็ขยันเนอะ ทั้งงานในวงการทั้งธุรกิจส่วนตัว ไม่รู้เอาเวลาที่ไหนไปพักผ่อน นั่นสิลูกบอกพี่แท็กนะว่าพักบ้างเดี๋ยวไม่แข็งแรง เดี๋ยวจะมีลูกยาก สินสอดอะไรหมาม่าไม่เอาหรอกแค่มีหลานก็พอ หมาม่ายกมรดกให้เลย แท็กเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ชายเขาต้องเป็นคนเลี้ยงตวงกับลูกค่ะหมาม่าเลยต้องขยัน ตวงกับลูกจะได้ไม่ลำบาก ทุกวันนี้เหรอ เธอกลายเป็นคนทำบัญชีของเขาไปแล้ว หาเงินมาได้เท่าไหร่เอามาฝากเธอไว้หมด เช็คเงินค่าตัวรับมาก็ส่งให้เธอเอาเข้าบัญชีให้ ถ้างานไหนมาเป็นเงินสดก็เอามาให้เธอเลย สมุดบัญชีเขาทุกเล่มไม่ว่าจะเป็นเงินฝากหรือกองทุนอยู่กับเธอหมดทุกเล่ม เธอต้องเป็นคนเก็บให้เขาทุกอย่าง เขาให้เหตุผลว่าเขาเป็นคนหาให้เธอเป็นคนเก็บ ทำให้ชินตอนแต่งงานกันไปแล้วจะได้ไม่ต้องปรับตัวมาก พี่แท็กนี่ก็ดีนะคะ น่ารักครบเครื่อง หมาม้ารอวันที่จะได้บอกใครต่อใครว่ามีลูกเขยเป็นซุปตาไม่ไหวแล้ว ตวงอย่าลืมถามพี่แท็กนะว่าทำหน้าที่ไหนจะได้จองคิวไปปรึกษา ค่ะหมาม้าทานข้าวดีกว่าค่ะ เป็ดย่างของโปรดหมาม้าทานเยอะๆนะคะ ตวงพรคีบเป็ดย่างลงในจานของคุณพรศรี กินข้าวนั่งพักเหนื่อยเป็นชั่วโมง ทั้งหมดจึงได้ออกจากร้าน เราไปร้านชุดของซิมกันเลยไหมคะ ปวีณสุดาหันมาถามอาซิมของเธอ เห็นอาซิมเอามือมากุมศีรษะเหมือนคนหน้ามืด ซิมเป็นอะไรคะ ปวีณสุดารีบเข้าไปพยุงอาซิมไว้ไม่ให้ล้ม หมาม้าเป็นอะไร ตวงพรหันมาดูก็ต้องตกใจ หมาม้าทั้งหน้าซีดทั้งเหมือนคนจะเป็นลม ทั้งหมดประคองพรศรีไปนั่งที่ร้านกาแฟใกล้ๆ ปวีณสุดาหยิบกระเป๋าอาซิมมาหายาดม ซิมคะดมยาก่อน คุณพรศรีรับยาดมแล้วก็สูดลมหายใจเข้าปอดช้าๆลึกๆหมาม้าเป็นยังไงบ้างคะ ตวงพรเอาโบชัวขายบ้านที่เดินผ่านแล้วมีคนยื่นให้มาพัดให้แม่ของตน คุณพรศรีนั่งพักสักครู่เลยบอกลูกกับหลานให้คลายกังวล หมาม้าไม่เป็นไรแล้วลูกแค่หน้ามืด สงสัยจะเดินเยอะไปหน่อยไม่ต้องห่วงนะ ลืมตัวไปนึกว่าอายุ30เท่ากันเลยเดินเพลิน ร่างกายแค่เตือนว่า60แล้วให้เดินช้าๆ คุณพรศรีหัวเราะเบาๆแล้วดมยาอีกรอบตวงไปสั่งน้ำมาให้หมาม้าหน่อย หมาม้าอยากกินน้ำ ได้ค่ะหมาม้ารอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวตวงไปสั่งให้ ตวงพรเดินไปสั่งน้ำที่เคาน์เตอร์ เป้ย ซิมอยากกินผลไม้ เป้ยไปซื้อให้ทีได้ไหม มีส้มเอาส้มนะ ปวินสุดาลังเลไม่อยากให้ซิมอยู่คนเดียว ไปเถอะซิมดีขึ้นแล้ว ค่ะซิมนั่งนิ่งๆอย่าไปไหนนะคะ เดี๋ยวเป้ยมา เมื่อลับหลังลูกและหลาน คุณพรศรีก็หยิบยาจากกระเป๋าเข้าปากและนั่งนิ่งๆ พยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก็เพราะว่าร่างกายเป็นแบบนี้ไง ถึงได้อยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝา เธอจะได้หมดห่วงสักที มาม่าคะ น้ำค่ะ พรศรีรับน้ำไปจิบ ขอบใจลูก มาม่าเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นบ้างไหม ดีขึ้นแล้วล่ะลูก ไม่เป็นไร มาม่าแค่เหนื่อย เดินเร็วไปหน่อย พักแล้วก็หาย ตวงพรหยิบโบชัวมาพัดให้ต่อ แล้วนี่เป้ยไปไหนคะ แม่อยากกินส้มเลยให้ไปซื้อส้มนะลูก คุณพรศรีชี้ไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ไม่ไกล ตวงเอ้ย มาม่าแก่แล้ว ชีวิตของมาม่ามีห่วงอยู่ แค่ตวงกับพี่ติน ถ้าลูกเป็นฝั่งเป็นฝา มาม่าก็หายห่วง ถ้าตายก็จะได้ตายตาหลับ มาม่าคะ มาม่าแก่ที่ไหนล่ะคะ มาม่ายังสาวยังสวย มาเดินด้วยกันแบบนี้มีแต่คนคิดว่าตวงมากับพี่สาวทั้งนั้น พรศรียิ้มออกมา นั่นสินะ เป้ยมาพอดีเลย ได้ส้มมาแล้วค่ะซิม สวยๆทั้งนั้นเลย ซิมดีขึ้นไหมคะ ซิมดีขึ้นแล้วล่ะเป้ย ขอบใจนะที่ไปซื้อส้มมาให้ วันนี้มาม่าน่าจะเหนื่อยแล้ว เรากลับกันก่อนดีไหมคะ วันหลังค่อยมากันใหม่ พรศรีพยักหน้าเพราะเหนื่อยเหลือเกิน ที่รักแท็กกลับมาแล้วครับ ตวงพรที่หลับสนิทอยู่บนที่นอนถูกปลุกจากคนรักที่เพิ่งกลับมาจากอุดรธานี เพื่อไปเปิดตัวโครงการหมู่บ้านโครงการใหม่ เป็นโครงการต่างจังหวัดโครงการที่3ในปีนี้ รักสาวที่มีฐานะทางสังคมดี ตัวเขาก็ต้องขยันหาเงินเพราะอยากให้เธอภูมิใจว่ามีแฟนดีไม่น้อยหน้าใคร ฐานะอย่างตวงถ้าจะหาผู้ชายที่รวยกว่าเขา แค่ไหนก็ได้ แต่เธอก็เลือกเขา เขาเลยต้องทำให้ดีที่สุดแท็กกลับมาแล้วเหรอ คิดถึงจังมาหอมที ตวงพรคว้าตัวคนรักมาหอมแก้มทั้งที่สลึมสลือ และยังนอนหลับตาอยู่บนเตียง เดี๋ยวแท็กไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะครับ ตัวสกปรก ที่รักรอแท็กแป๊บนึงนะครับ คิดถึงมาก ขนาดยอมไปเช้าเย็นกลับ ตื่นตั้งแต่ตี 4ไปขึ้นเครื่องไฟบินแรก กลับมาถึงตอนเที่ยงคืนกว่าด้วยเครื่องบินเที่ยวสุดท้าย รีบมากจนเพื่อนแซวว่าติดเมีย แต่ก็ไม่เถียงสักคำ ก็มันติดจริงๆ จะให้ไปนอนค้างต่างจังหวัด ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เขาไม่เอาด้วยหรอก ถ้ากลับได้ต้องกลับมานอนกอดตวงพร อาบน้ำเสร็จก็มานอนข้างเธอ ดึงเธอเข้ามากอด คนที่หลับอยู่พอโดนกอดก็เบียดตัวเข้าหาและกอดเขาไว้เช่นกัน นอนกอดกันแบบนี้ทุกคืน ไม่ว่าธีรนันท์จะกลับมาตอนไหน ตวงพรบอกเขาว่ากลับมาแล้วแท็กต้องปลุกตวงทุกครั้งนะคะ ตวงจะได้รู้ว่าแท็กกลับมาแล้ว บางทีไม่ได้คุยกันเพราะเขางานยุ่ง ก็อาศัยช่วงกลางคืนที่ได้นอนกอดกันให้ร่างกายได้คุยกันแค่นั้นพอ ธีรนันกดจูบลงบนหน้าผากของเธอเบาๆ แท็กรักตวงนะ ตวงพรยิ้มและพึมพำบอกรักเขากลับ ธีรนันหลับตาลงด้วยความเหนื่อยล้าในวันที่แสนยาวนาน แม้ว่าจะเหนื่อยสักแค่ไหน แต่ความสุขง่ายๆที่ซุปเปอร์สตาร์อย่างเขามี ก็คือการได้กอดและบอกรักแฟนทุกคืน แท็กรักตวงนะครับ เป็นประโยคที่เขามักจะบอกเธอเสมอหลังการร่วมรักในแต่ละครั้ง ธีรนันเป็นผู้ชายคลั่งรักและอ่อนโยนมาก ตวงพรรู้สึกว่าเธอช่างโชคดีเหลือเกิน ที่ได้เป็นคนรักของเขา ตวงพรพลิกกายตะแคงมากอดเขา ตวงก็รักแท็กค่ะ รักที่สุดเลยรู้ไหม ธีรนันป้อนจูบอ่อนหวานให้เธอตอบแทนคำบอกรักในเช้าที่ดีๆอย่างนี้ตวง อาทิตย์หน้าไปออกรายการ Today Show ทางรายการเขาจะส่งสคริปต์คำถามมาให้แท็กแล้วนะ โปรดิวเซอร์เขาจะให้พี่เอกพิธีกรถามเรื่องความรักของแท็ก แท็กจะได้บอกคนทั้งประเทศแล้วนะ ว่าแท็กเป็นแฟนตวง ตวงตื่นเต้นไหม จริงๆกระแสเชียร์แท็กตวงเกิดขึ้นมาเป็นเดือนแล้ว ตั้งแต่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นในวันนั้น ทุกคนก็ต่างไปทำหน้าที่ของตนเองตามที่ได้คุย พอมีการรีโพสต์คลิปที่เขาไปเรียนทำอาหารกับตวงพร กระแสจิ้นแท็กตวงก็เกิดขึ้นแม้จะมีคนไม่เห็นด้วยเพราะเชียร์แท็กน้ำตาลอยู่ แต่ก็ไม่ได้ต่อต้านรุนแรงอะไร อีกทั้งมีคนเก็บภาพน้ำตาลไปทานข้าวกับหนุ่มนิรนาม ซึ่งก็คือราชานนท์มาออกสื่อ มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ข่าวว่ารู้สึกยังไงบ้าง ในฐานะคู่จิ้นเขาก็ตอบไปว่าเขาดีใจกับน้ำตาล ถ้าเธอจะมีใครหรือเปิดตัวคบกับใคร เพราะเขากับเธอทำงานด้วยกันมานาน สนิทกันแบบพี่น้อง เหมือนเชียร์ไม่ขึ้น แฟนคลับก็เลยเซ็งๆไป หลายคนพอเชียร์ไม่ขึ้นก็หันมาจิ้นเขาตามกระแสแท็กตวงก็มี อาทิตย์หน้าเขาจะมีโอกาสให้สัมภาษณ์เรื่องกระแสนี้ และเปิดตัวคบหากับตวงพร อายุใกล้จะ 30 แล้ว เขาก็อยากแต่งงานเสียที จะได้มีลูกตามกำหนดที่เคยวางเอาไว้ เขาไม่เสียดายอะไรเลยในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความโสด ชื่อเสียง หรือคำชื่นชม ขอเพียงมีตวงพรอยู่ข้างๆ ร่วมสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เขาพอแล้ว แต่ก็ได้แต่คาดหวังว่าแฟนๆที่รัก จะเข้าใจในทางเดินชีวิตที่เขาเลือก และยอมรับในตัวตวงพร ถ้าแฟนๆส่วนใหญ่ยอมรับได้และเข้าใจ เขาคงมีความสุขมากๆ ตวงควรไปงานนั้นในฐานะแอดมินกลุ่มเมียมโนไหมคะ ก็หลายๆงานที่เขาไป เธอและพี่ๆน้องๆกลุ่มแอดมินเมียมโน ที่ว่างก็จะไปตามเฝ้าเขาอยู่เสมอ ไปตามปกติได้เลยครับ ทางช่องอยากให้มันเป็นธรรมชาติ เหมือนเราไม่ได้ตั้งใจปิด แต่ใช้ชีวิตธรรมดา ถามมาก็ตอบไป ตวงสามารถไปทำหน้าที่เมียมโนได้ตามปกติที่ตวงเคยทำเลยครับ ถ้าบังเอิญพี่เอกเขาเห็นจังหวะว่าควรถาม ตวงก็ให้มันเป็นไปอย่างธรรมชาติ พี่เอกเขาเก่งเรื่องแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็ช่วยจัดการให้เอง เอกวินคือพิธีกรประจำรายการ และเขายังเป็นดีเจชื่อดังของ CKKFM อีกด้วย มาม่ารู้ มาม่าคงดีใจ ที่แท็กจะเปิดตัวตวงเสียที เขาอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามีลูกเขยเป็นซุปตามาตั้งนานแล้ว เมื่อวานก็ชวนตวงกับเป้ยไปช้อปปิ้งหาชุดสวยๆ เพื่อมีรายการมาถ่ายที่บ้าน แท็กรู้ไหมเดินเยอะจนหมาม้าจะเป็นลม อ้าวเหรอ แล้วหมาม้าเป็นไรมากไหม เดี๋ยวแท็กไปอาบน้ำก่อนดีกว่า แต่งตัวเสร็จจะได้วิดีโอคอลไปถามอาการหมาม้าเสียหน่อย ลูกเขยโทรไปถามข่าว คงอาการดีเลยแหละ เมื่อคืนตวงว่าจะนอนที่บ้านเป็นเพื่อนหมาม้าแต่หมาม้าไม่ยอม กลัวว่าแท็กจะกลับมาแล้วเหงาเลยไล่ตวงกลับคอนโด หมาม้านี่รู้ใจแท็กตลอดที่รักแท็กไปอาบน้ำก่อนดีกว่า แต่งตัวเสร็จจะได้วิดีโอคอลหาหมาม้าเสียหน่อย ทีนั้นลุกจากเตียงคว้าผ้าเช็ดตัวเดินเข้าห้องน้ำไป ว่าที่ลูกเขยกับว่าที่แม่ยายคุยกันบ่อยมาก เหมือนกับที่เธอขยันโทรไปหาพ่อกับแม่ของเขา และส่งขนมไปให้บ่อยๆ จนตอนนี้เธอสนิทกับแม่ของเขามาก มีอะไรคุยกันตลอด แม้แต่ทิกเกอร์น้องชายของแท็กที่เป็นแพทย์ประจำบ้านสาขาอายุรกรรมโรคหัวใจ ก็แวะมาที่คอนโดมิเนียมของเขาบ่อยๆ เลยทำให้คุ้นเคยกันดี เรียกได้ว่าคู่ของเธอไม่มีปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้หรือแม่ยายลูกเขยอะไรแบบนี้เลย ต่างเข้ากันได้ดีมากทั้งครอบครัว ล่าสุดพี่ตินพี่ชายของเธอ ตินพิริยากุล ผู้บริหารพิริยาประกันชีวิต คุยกับธีรนันท์ไว้ว่าหลังเปิดตัวว่าธีรนันท์คบหากับเธอ จะให้เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ ชวนเมียมโนมาสร้างอาชีพ สมัครเป็นตัวแทนขายประกันชีวิตของเขา เรียกได้ว่าเปิดตัวเมื่อไหร่ คงมีเรื่องให้ต้องทำกันอีกเยอะมาก